เฮ้ยนี่ต้นพริกนี่
เฮ้ยนี่ต้นพริก ต้นกะเพราต้นพริก
เฮ้ยพริกเหมือนกันอันเนี้ย
พริกเหมือนกัน
ต้น
และ
กะเพรา
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
นี่กะเพรา
อันนี้นี่นี่ไงต้นมะม่วง
นี่เราไปดูต้นใหญ่
อ่าเฮ้ยดูต้นใหญ่
เฮ้ย
ดีกว่า
กัน
เฮ้ยต้นใหญ่ต้นใหญ่
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวรังอะไรอ่ะ
เฮ้ยรังผึ้งนี่นะ
เฮ้ย จริงด้วย
ไปบอกปู่ดีกว่า
ไป
ไป
ไปเร็วไปเร็วมาดูดีกว่านะ
เอา
มัน
ว่าไง
ก็มันเจอรังผึ้งอยู่ตรงต้นมะม่วงต้นใหญ่อะครับ
มะม่วงต้นมะม่วงใหญ่
จริงเหรอ
ครับ
เอาเอางั้นไปดูกันไป
ไปครับ
ดูกันให้คนรู้คนเห็นนะพาไปดูพาปูไปดูหน่อยใครคนเห็นคนแรกไหม
ด้านครับปู
เออใครคนเห็นคนแรกอะ
อยู่ข้างบนครับ
ฮะ
ต้นนั้นเลย
ไหนอะ
นั่นครับตรงนั้น
น่าน่าน่า
โอ้รังใหญ่โตเลย
เราทำยัง
โอ้
จับไหมครับ
ฮะ
ทำยัง
เอา
ก็เดี๋ยวให้พ่อมา
ไง
ได้
จับไหมครับ
เอาให้พ่อมาจับเลยไปบอกพ่อมาจับเลยไปไปไป
โอเคครับ ต้องมันทำ
นี่เราเรียกพ่อไหม
เออไปไป
ไปไป พ่อครับจับน้ำผึ้งให้หน่อย
ฮะ
พ่อจับน้ำผึ้งให้หน่อย
ต้นมะม่วง
ตรงไหน
ต้นนั้นครับ
อยู่ต้นมะม่วง
โอเค อ่า
ไป ไปไปช่วยกันยก
อ้าวเอาบันไดไปวางก่อนใกล้
ตรงนี้ยังไงรังอยู่นู่น
อ่ะ อุ้ยแล้วเราต้องเผาด้วยใช่ไหม
รังใหญ่มาก
ๆไม่ต้องเผาเลย เอาแค่ควันก็ไปแล้ว
อ๋อ
แล้วแล้วมันจะต่อยเราไหมพ่อ
มันไม่ต่อยมันไม่มีมือ
ว้าโอ้รังใหญ่มากเลยอะ
เอาไปหยิบไอ้กรรไกรไว้พ่อ
ก็พ่อมาพวกตัดใบไม้นี่ใช่ไหม
ตัดทีแล้วก็จะทำนี่ เป็นครบครบเพลิงเป็นไฟไอ้ควัน
มันมาเลยวะ
เพื่อจะไล่
โอ้พ่อครับ
ผึ้งมันจะกลัวกลัวควันนะ
พ่อครับ แต่ว่าทำไมไฟแช็กนี้ใหญ่จังเลยอะ
แต่ของปูอยู่ไว้ก่อไฟหลังบ้าน
อืม
อ๋อ
เลย
อ๋ออ๋อ อันนี้พ่อไปขโมยมาใช่ไหม
ยืมของปู่มา
อ๋อ
อืมมีควันแล้วอืม
เรามาเริ่มทำกัน
โอ้ไฟแช็ก
ขึ้นเลย
เลย
เราอ่ะ ส่วนเราก็จะคอยดูอย่างห่างๆอย่างห่วงๆใช่ไหมโอ้ควัน
โอ้ผึ้งมันเริ่มออกแล้วอะทุกคน
ไงคะ เนี่ยเพิ่งอ่ะ
เอ้ย มันออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมัน โอ้ดูสิ มันมันมีน้ำไหมล่ะพี่เบพี่พี่เบล
มันน่าจะมีนะ เห็นมันหยดด้วย
อ๋อ
รสชาตินั้นมันน่าจะอร่อยมากแน่เลย
โอ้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 
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจับผึ้ง
อ่าพอโดนควันแล้วมันก็จะไปรวมตัวกัน
อยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่ที่
อือ
หัวน้ำผึ้ง
อ๋อ โอ้โหนั่นไงมันเป็นกองเลย
ลมไม่ให้นั้นเลยนะ
อ่า
ลมไม่เป็นใจเลย
อ่าลบโอ้จะจับแล้วนะ
เออเอออืม
โอ้
คุณได้มาแล้วครับจังหวะนี้ คุณพ่อได้จับลงมาแล้วครับ
อืม
นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ผมวิ่งแล้วครับจังหวะโอ้โห มันมาแล้ว
เฮ้ยบอกมาแล้วมามาแล้วครับทุกคน
นี่ครับอยู่ในมือของคุณพ่อบ๊อบนะฮะ
เราไปดูกัน
อย่าเพิ่งครับผมเพิ่งเต็มตัวพ่อเลยครับ
ผมก็คนถ่ายก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะฮะ
อุ้ยโหโห
หืม ทุกคนดูกว้างๆสิครับ
น่ากินมาก
ถ้าทุกคนไม่เห็นนะ มันเพราะในกล้องออกจะสว่างมันนิดนึงนะฮะ ถ้ามันแบบมันมีแสงแบบสะท้อนนิดนึงนะผมว่าคุณจะเห็นจะหมู่มวลผึ้งนะฮะอ่ากำลังก่อตัวอยู่เป็นขยุกนะฮะ
ว้าว
นี่ครับมา
มด
ว้าว
ยกแขนฝั่งซ้าย
ครับมด มด
ตรงคอ ตรงคอแขนอะไม่ใช่
ตรงคอแขน
เออ
ว้าวลูก
อุ้ยมดเต็มเลย
โอเค
ทุกคนน่ากินมาก
มีน้ำผึ้งเลย
อ้าว
เอ้ย ก็มีตัวอ่อนอยู่ไม่เป็นไร นิดนึง
คงจะล้างแล้ว
กินได้
โอ้โห
ขายเลย
นี่ครับผม
ใหญ่มาก
เนี่ยมีน้ำผึ้งเลยไม่มีเลย
ไปครับ
โอเค
ไปดูกัน
ไปดูกัน
ไปครับ
ไปกัน
ไปไปกินกัน เอาจานมาเลย จานนะครับ
วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกันพอดีนะฮะ อาจจะลกๆไปหน่อยหนึ่ง
มาทำจานใส่จานเลย
อ่าจาน จานเล็กไปไหมอะ
ได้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 
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดียวเต็มนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกินตรงไหนดีอะ
อ่า
หน้าบ้านไหม
ไปข้างหน้าก็ได้
ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้านหน้าบ้าน
ไปกัน
นี่นะฮะ ปู่กับย่าแล้วก็แม่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่นะครับ โอ้โห เป็นยังไงครับ อร่อยไหมครับ
อย่างแซ่บ
ยังไงครับ <laughs> อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยมากเลย อร่อย
เป็นยังไงแม่ยังไง
อร่อย นี่ครับผม
อะ
ก็เหมือนมันจะไม่ค่อยมีน้ำนะครับ
กินได้
เราจะต้องลอง
มาครับ
เราขอตัด
เลยนะครับ
มาดูกันมาดูกันนะ
มาตักกันเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีน้ำมันจะเป็นแบบรังรังรีบมาตักตรงน้ำกัน
มา มา เดี๋ยวจะมาหั่นกัน
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
เป็นน้ำผึ้งแบบนี้เลย
หันครึ่งหันครึ่ง
ไหนครับน้ำผึ้งแบบไหนครับ ดูดูเงยเงยขึ้นมาหน่อยครับ
หั่นขึ้นอีกเหรอ
หันครึ่งอีกนิดนึง
ดูทุกคน
อุ้ยแข็ง อ๋อ เป็นไง
มีน้ำหวานอยู่ไหม
ไม่หวานแล้วอะ
เดี๋ยวชิมบ้างนะ
ที่มันไม่ค่อยมีว่ามันฝนตกนะฮะ ก็
ไม่หวานเลยค่ะ
อื
อืม
มนี่มีน้ำหวานเหรอ
ด้านในมีด้านหวาน หวานมาก
โอ้โห
อร่อยด้วย
หวานมาก
ได้ปะ
อร่อยมาก หวานเจี๊ยบเลย
นี่นะ
แล้วไอ้ส่วนรังผึ้งนี่มันเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
อันนี้เราก็มันจะมีตัวอ่อนข้างในครับผมมันกินได้ครับนี่ครับจะเป็นสีสีขาวๆตัวอ่อนนะครับ
ตัวอ่อนแล้วทำอะไรดีอะ
ยังไงตัวอ่อนเนี่ยนี่สีขาวๆเดี๋ยวลองกินดูนะ
อร่อยไหม
เป็นไง
มันมันอะ มันมันมันมากนะก็เดี๋ยววันได้ชิม นี่ตัวอ่อน
เหรอ
อืม
อืม
เดี๋ยวจะชิมนะ
มาพี่เดียวเอาเลย มันมันหวานหวาน
มีน้ำผึ้งไหม
อืม
ๆมีนิดเดียวครับพ่อ
โอ้
แห้ง
มันโดนน้ำฝนเยอะแล้วมันแต่มันก็กินได้อยู่ไอ้ข้างล่างเป็นตัว
อืมมันมันอะ ก็
นี่ไงตัวอ่อนอร่อยมาก
ตัวอ่อนมันอืม
อืม
อ่า
อร่อยมาก
มันมาก
มาก
ฉีกฉีกเลยนะพี่ดีม
เป็นยังไงบ้างครับ
จ้า
รู้สึกยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ
หวานมากเลยครับ ข้าง
ถ้าเรากินตรงกลางอะนะ
ข้างใต้อะครับ โอ้ นี่
นี่เป็นน้ำผึ้งเลย
มาครับผมมาดูกัน
เนาะ
ไม่ค่อยเห็นมากแต่มันด้านในมันมีน้ำผึ้งอยู่นะ
อืม มันมันแห้งครับผมมันแห้งไปนิดนึง
เพราะว่าโดนน้ำฝน
มันแห้ง เพราะโดนน้ำฝน
แล้วมันก็เปียก
มันก็เลยเปียก
นี่ครับผมตรงนี้มีนิดนึงครับ ก็ก็เราจะเฉือนให้มันกินง่ายๆครับ
กินกันกินกัน
อ๋อ
นี่มีน้ำหวานอยู่นิดนึงตรงนี้
อ่ะโอเคค่ะ
เฮ้ยพี่ดินนี่ตรงนี้น้ำหวานเต็มเลย
อืมน้ำหวาน โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กดไลค์
ไลค์กดแชร์
ไลค์ กดแชร์
กด
กดติดให้
กด
subscribe
ให้ช่อง B_Family ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย